สวัสดีจ้า มื้อนี้เห็นบ่คะ อันนี้บ่แม่นบักหุ่งสุกเด้อค่ะ อันนี้คือหมากโกโก้นะคะ โกโก้ได้จากได้พันธุ์จากหมู่มานะคะ หมู่ส่งมาให้ เพิ่นบอกว่าพันธุ์ชุมพรหนึ่งว่าซั้นบ่ เพิ่นว่า บางคนนะคะปลูกโกโก้เพื่อว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจเนาะ เดี๋ยวนี้เขากำลังส่งเสริมให้ปลูก เขาก็เอาพันธุ์มาให้เราปลูก แล้วบัดนี้เขาก็สิมารับซื้อ แต่ว่าของเรานี่เราแบบว่าหามาปลูกเอง แล้วก็ถ้าบ่มี เอามาทดลองปลูกซื่อซื่อนะคะ เพิ่นว่าอันนี้มันกินได้เดะ ลองชิมเบิ่ง เออ มันหวานหวานค่ะ นี่ เห็นบ่ เอาไปแช่ไว้ซะก่อนนะคะ ให้เมือกมันออก เพราะว่าถ้าเพาะหมดนี่นะ ย้านมดมาเจาะค่ะ เดี๋ยวเราสิเอาไปแช่ไว้ซะก่อน แช่น้ำไว้ค่ะ จักคืนหนึ่งให้เมือกมันออกหมดก่อน ผ่าแบบนี้ เพิ่นส่งมาให้สองหน่วยค่ะ เอามาเฮ็ดแนวเพิ่นว่า เดี๋ยวลองผ่าแบบ แบบนี้มั่ง นี่ค่ะ อืม ดีอยู่เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราสิแช่น้ำไว้เนาะค่ะเนาะ ถ้าปลูกหมดนี่ย้านแบบว่าเมือกของเขานี่สิพาให้ใน ให้อันนี้เป็นเชื้อราหรือว่ามดสิมาแอบกินหมดนะคะ มดแดงไฟ มดคันไฟอะค่ะ มักคักเดะหวานหวานนี่ แช่ไว้ให้เมือกเขาออกก่อนค่ะ หน่วยหนึ่งสิมีจักในรึประมาณสามสิบค่ะ หน่วยหนึ่งนี่มี หน่วยหนึ่งนี่ประมาณสามสิบในนะคะ ประมาณนั้นล่ะ ประมาณสามสิบ โอเค แช่ไว้ค่ะ แช่ไว้ ถ้าปลูกโลดนี่มดแดงไฟ มดคันไฟตัวน้อยน้อยน่ะค่ะ มาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมีความหวาน โอเค งั้นเราแช่ไว้ก่อนนะคะ ให้เมือกเขาอันนี้ก่อน เราค่อยมาปลูกเอาลงถุงกันเลยนะคะ มื้อนี้มันจำนวนน้อยเนาะ เราบ่อันนี้ดอก เราสิเอาลงถุงกันเลย ดินก็กรอกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ดินเราก็กรอกใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวรออันนี้ก่อน มื้ออื่นค่อยมาเฮ็ดต่อนะคะ นี่ก็คือโตที่เป็นเม็ด เอา อั่น เป็นเม็ดโกโก้นะคะ ที่เราแช่น้ำไว้เห็นบ่ เขาขึ้นเป็นฝ้าเป็นเมือก มันมีเมือกค่ะ แช่ให้เมือกมันหลุดออก ในมันคือจั่งในบักเงาะ คือจั่งในอันนี้ไปจั่งซั้นเดะค่ะ ยังบ่ทันได้หลุดดีปานใดนะ ที่เราแช่ไว้ เมือกก็ยังเคลือบเคลือบอยู่ แต่ว่าเราสิเพาะแล้วนะคะ เพราะว่าเราบ่ได้ เราก็อันนั้นออกเนาะ ให้มันหลุดออกแหน่นิดหน่อย เพราะว่าเราสิบ่อยู่หลายมื้อค่ะ เราบ่อยู่บ้านเราก็เลยสิเพาะไว้ก่อน ให้แม่ยายเพิ่นรดน้ำให้ ถ้าบ่เพาะเดี๋ยวกลับมาสิเน่าค่ะ ก็เลยจำเป็นว่าต้องเพาะก่อน ก็ดินที่เรากรอกถุงไว้เนาะค่ะ เราก็เอาไม้แทงลงไปให้เป็นรู นี่ค่ะ อันนี้คือด้านที่มันติดกับแกนมันเนาะ มันสิปานปานแหน่ แล้วบาดนี้คือจั่งว่ามันสิมีสะดือค่ะ มีสะดือมีใย รากมันสิออกมาจากหม้องนี้ล่ะค่ะ เราเอาทางนี้สักหัวลง นี่ค่ะ นี่ มันสิเป็นมือเป็นสะดือมันที่ติดกับอันนี้ เราเอาทางนี้ลงนะคะ ที่จริงเอานอนลงมันก็สิขึ้นอยู่ค่ะ ขึ้นคือกัน เอานอนลงแบบนี้มันก็สิขึ้นคือกัน ราก แต่ว่าถ้าแม่นเราเอาลงแบบนี้ รากแก้ว นี่ค่ะ ถ้าเอาทางนี้ลงรากแก้วเขาก็สิหยั่งลงดินง่ายนะคะ แถวนี้นอนลงจั่งซี้ก็ได้ค่ะ ทดสอบ ทดสอบ นอนไว้ก็ได้ เฮ็ดหมดซุแบบ แบบใดก็ขึ้นค่ะ แค่ว่ามันสิขึ้นง่ายหรือขึ้น แบบว่าช่วยให้มันขึ้นง่ายง่าย ต้นเขาบ่หงิกบ่งอก็เอาลงให้มันถูก เอาลงให้มันถูกทางมันค่ะ